ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ปู
ดูดิกลางคืนมันมีปูด้วย
ปู
เฮ้ยนี่มันปูลมนะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าหนูต้องมีปู
นี่มัน
อ้าวปูมันกินมด
โอ้ยดูดิ มันทำตาตั้งเลยพี่จาวา
เฮ้ย
โอเคทุกคนเรากำลังจะไปสำรวจชายหาดกันนะครับ ไปไหมไปไหม
ไป
โอ
พี่นามาเรียงแถวกั้นก่อน
มาเดี๋ยวรอรอก่อนรอแม่หมีก่อนครับ
พี่นา เขาค่ายลูกเสือไงอ่ะโอเคเรียงแถวไปได้
เข้าใคร โอ้ทำไมแล้วทำไมโอ้โหดู บรรยากาศ เป็นไง เป็นไงครับเป็นไงครับบรรยากาศกลางคืนเป็นไงฮะ ไป อ๋อ
ไปเด้อ
ไปเลยนี
ไป่สำรวจชายหาด
บรรยากาศ อะไรนะมันก็จะเป็นบรรยากาศกลางคืนถูกไหมเออมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะพี่จะวาไปเลยลูก พี่จะวาไปเลย
เรียงแถวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งเดิน
อ้าวหน้าเดิน
เอาไม่ต้องเรียงแถวเหรอ
พ่อนั่งด้วยพ่อด้วยพ่อด้วยพ่อ
เนตรนารีต้องเรียงแถวนะตามที่เห็นในคลิปมามันต้องเรียงแถวนะ
คนที่ถือไฟต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ
เนี่ย
ส่องไปที่พื้นนะ ส่องไปที่พื้นนะตัวอะไร
มาเร็วมาเร็วเนตรนารีหญิงเร็ว ขาดหนึ่งคนไหนลองเช็คดิว่ามีเนตรนารีขาดกี่คนเนี่ยวันเนี้ย
ขาดหนึ่งคน
ฮะ
เอาย่างไฟแขนหนูไป
อ่า นี่เราก็จะเดินจากที่พักไป ไปชมชายหาดใช่ไหมกลางคืนน่ะ
ได้
ว่าจะมี
ไปไปประจนภัย
ไปดูด้วยว่าบนชายหาดจะมีปลาหมึกขึ้นมา
ไปจะไปชนภัย
ป
บนชายหาดูไหม
ปูด้วยเอาไป
เราจะไปดู
จับจับปูเลยจับปูมาพี่ยาจะว่า
เราจะไปดูว่า
ต้มยำเลย
อยู่ข้างหน้า
ที่ชายหาดมีปูหรือเปล่าดีไหม
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งมีรถมา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิยามิยามาทางนี้ก่อน
อย่าต่อแถวนะพ่อพ่อยืนตรงนี้ที่หนู
ยืนตรงนี้มายืนต่อแถวกันเวลาเดินกลางคืนอ่ะต้องเดินต่อแถว
อาปากให้มันใหญ่ๆยังไงอ่ะ
ใช่
อาตี
เดี๋ยวฟังฟังก่อนเงียบทุกคนฟังก่อนนะ
ยาจังหวะ
ฟังก่อนนะคือเวลาเดินกลางคืนอ่ะจะต้องเดินต่อแถวกันเผื่อเพื่อนคนหนึ่งคนใดหลง
เหมือนเขาค่ายลูกเสือเหมือนเขาค่ายลูกเสือ
เราจะยังอยู่ด้วยกันอยู่โอเคไหม อามิยามาเข้าแถว
อย่าขึ้นมาเร็ว
ปรับให้มันใหญ่ๆยังไง
มามาเชื่อเชื่อเชื่อนะตีนะตีผ่านชีวิตเรา ลูกเสือมาก่อนอ่ะมาเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะรอรถก่อน
มันได้แค่นี้ค่ะ หยุดก่อนนะคะหยุดก่อนนะคะ
โอ้
อ่ะไปกัน
ไป
ไป
พี่นาดูท่าพี่นาดูท่า ไม่พี่นา
อ่ะไปไป ไปกันไปกัน ไปกันไปกันพี่อนาถือกระจาบากก็ได้ลูกไปอ่าอันนี้เราก็จะไปสำรวจชายทะเลกัน
ไป
ต่อแถวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งเดิน
เออ ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ากลางคืนนะมีอะไรบ้างนะ แล้วเนี่ยคนเนี้ยสำรวจอะไรบ้างเนี่ย
ตำรวจหัวแม่โป้งอยู่ตอนนี้
<laughs>
เอาหัวแม่โป้งออกมา
พี่จะมารอคุณพ่อด้วยค่ะ
รอทีมด้วยสิคะ
ต่อแถว ด้วยเหมือนเข้าค่ายลูกเสือ
ใช่
ต่อแถวต่อแถวเลย
ต่อแถวอยู่ต่อแถวอยู่อ้าวแย่เดิน
เราก็จะเดินไปดูนะนี่ไงสมมุติว่าเรามามากินข้าวกันที่ชายหาดตรงนี้มันก็จะมืดๆนะคุณแม่นะ
นี่หมา หมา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 มืดนะ
หมาหมาดำอ่ะหมา
เขาปิดไฟหมดนะ
ใช่
ดำ
น่าแต่ว่าในเต็นท์นั่นน่ะในซุ้มนั่นน่ะ
ในซุ้มนั้นยังมีไฟนะ
พอนั่งได้อยู่
เฮ้ยจะว่ามันเหมือนมีใครนั่งอยู่ในซุ้มนะเราจะเข้าไปดูกัน
นั่นแหละคนตรงนี้ก็มีนะ
ใช่
ไหนเขาก็มานอนรับลมกันไงฝน
ใช่
มันไม่
ถูกต้องเลย
มันไม่ได้ไม่มีคนเหมือนตรงนี้ตกไม่หนักนะ
ดาว
ใช่คือตรงนี้เหมือนตกไม่หนักแต่ว่าถ้าตรงนู้นจะตกหนัก
เออ
ระวังหมานะจ๊ะ
เนี่ยโหบรรยากาศเป็นไง
เฮ้ยหมาหมาดำ
โอ้ยน้ำน่าเล่นมากเลย
ไหนไหน
หมาดำ
มาดามขยับมาใกล้ๆนะตีหน่อยเผื่อว่ามันจะดุหรือเปล่าไม่รู้เราขยับมาเราไม่ต้องเดินใกล้หมานะคะ
อยากไปตกน้ำเลย อุ้ยตรงนี้ก็ไม่เห็นลึกเท่าไหร่เลยสิ
นี่ ทุกคนบรรยากาศกลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมเนี่ยบรรยากาศเนาะ
ทำไมฉันไม่มาเล่นอ่ะ
โอ้
อุ้ยหมาดำยายาหมาดำกับหมาขาวมันเห่า
อืมอ่ะ
หมาดำกับหมาขาว
ใช่ตรงนี้ทุกคนนะทุกคนนะเกิดถ้าทุกคนหลงนะฟังก่อนนะถ้าทุกคนหลงให้กลับมาที่ศาลานะ
น้ำกัน
พอเข้าใจไหม ถ้าทุกคนหลงกันให้กลับมาที่แสงไฟนะ โอเค
ไป
อันนี้จะชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้นะถ้าสมมุติเราหลงทิศทางอ่ะให้เรากลับมาที่แสงไฟเราจะเห็นเอง นะครับ
เราสำรวจแถวๆนี้
นี่ เราสำรวจแถวนี้แหละเดินขอบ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 พอ
เฮ้ยไปไปดูตรงนั้นกันฉันเห็นอะไร
อ่าไปดูใกล้ๆทะเลนิดนึงอ่ะ
ไปดูดิ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ดีจะมาเจอสัตว์
ระวัง
จับ
ประหลาดอะไร
เผื่อมันมี
ต่อแถวแล้วจับมือกันค่อยๆเดินนะคะ
เผื่อเผื่อมันมี แมงกะพรุน ตัวอะไร
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
ป
เฮ้ย
ปู
ู
ดูดิกลางคืนมันมีปูด้วย
ปู ปู
เฮ้ยนี่มันปูลมนะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าหนูต้องมีปู
นี่มัน
อ้าวปูมันกินมด
ไม่ใช่เหรอ
แม่เหมียวปูมันกิน
เห็นปะล่ะ
อ๋อปูมันกีมดอยู่เห็นไหมมันขึ้นมา
มดแดง
ไหน
หาของกิน
เออโหเห็นไหมล่ะเวลาออกมากลางคืนปุ๊บมันก็จะเห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
เห็นไหม หนูบอกแล้วว่ามันมีปู
อ่าฮะอ่าฮะโอเคเอาปล่อยมันไปก่อน
ไหนอะ
เราจะไปดูที่ริมน้ำกันนี่นี่นี่
นี่ไงนี่ไง ระวังนะไปกันเราเราไปหาปลาหมึกต่อ
พี่พี่จวาพี่จวาเราไม่คิดเราไม่คิด
จอไม่คิดหรอก
ไม่ละเราไปหาปลาหมึกต่อ
กัน
ปูก็น่ารักอยู่นะ
เอาโอเคไป อาจารย์จับมือกันนะคะแล้ว
เราอาจจะเห็นปูที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้
ทุกคนอย่าแตกแถว อ้าว
จูงมือกันนะแล้วส่งไฟไป
มิยา มิยาลูก
เข้าให้ลูกเสือ
อ่าพี่อนากับวจาวาเดินจับมือกันแล้วแล้วอย่าแตกแถวนะคะ
เรานำทางอยู่
นี่ไหนไหนมันมีอะไรบ้าง
สั่งตรงนี้ด้วย
ค่อยๆฉาย ค่อยๆฉาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่ออะไรเหยียบอะไร
ค่อยๆฉายฉายไปข้างหน้าไม่ใช่ฉายไปไกลมาก ฉายไปข้างหน้ามีอะไรบ้าง
ใครใครเดิน เราเราไปดูที่ตรงนั้นไหม
โอ้ทุก
ที่ทะเล ส่องตรงหน้าตรงนี้สิ
โอ้ที่ชายทะเลมันก็จะมี แต่วันนี้เราจะไม่เดินไปเหยียบน้ำ
ระวังนะเพราะว่าเราเริ่มใกล้ทะเลแล้ว
เราจะไม่เดินไปเหยียบน้ำ
คืออะไรอ่ะ
ไหน ไหน โอ้ยกิ่งไม้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวกิ่งไม้ อ่ะเราเดินไป
ว่าตัวอะไร
ดูซิที่ชายทะเลมีอะไรบ้าง
เฮ้ยดูแถวๆนี้
ระวังอย่าเหยียบน้ำเดี๋ยวมันเปียกเท้า
จะว่าส่องไปที่ตรงนี้มันอาจจะมีอะไร
ทุกคนเนี่ยเนี่ยส่องไปให้ส่องไปส่องไป ส่องไปช่วยกันส่องไป เฮ้ยมันจะมีหมึกมาไหม ปลามาไหม
เอาเอา
ไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไร คลื่นคลื่นคลื่นที่อยู่ทะเล
นี
พ่อก็อ่ยู่พี่จาวาก็อยู่
พี่นามาจากกระจาวาเนี่ยมาจะแตกแถวเอาเราเดินไปทางนี้เดินไปทางนี้
ไปทางนี้ไปทาง
แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นตรงนู้น
ไป
เราจะเดินสำรวจไปเรื่อยนะที่ชายหาดเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
ไม่
ทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้มันมืดมากเลยนะ
อันยอมพูดแล้วแล้ว
มันมืดมากเลยนะพี่จะวาพี่จะวาดูส่องส่องที่พื้นลูกเผื่อว่าเจอตัวอะไรบ้าง
ใครมีคนแตกแถว
เผื่อเจอปูเจอหมึกไหมเจอหมึก
ไม่
ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่หมึกไม่ใช่หมึก
ตัวอะไรเล็กๆเดียวเลยก็มดไง
ไม่ใช่หมึกไม่ใช่หมึกไปไป
ต่อแถวๆนี้ด้วยมันอาจจะมี
เรา เราส่องไปก่อนส่องไปก่อนส่องไป
เฮ้ยหอย
เฮ้ย
สิ่งบางอย่างก็คือหอยอย่างเดียว
ไหน โอ้โห
หอยโยนทิ้ง
จริงด้วย โยนทิ้งไปก่อน
มาเราจับมือกันเรา
โอ้โหในในในนี้มันมืดมากเลยนะ พี่จะว่าส่องไปส่องไป
ดูอะไร อะไรดูอะไรไม้กิ่งไม้เฉยๆ
ทุกคน มันก็กลางคืนก็เราก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อืม
ดูสิน้ำได้เสียงน้ำอย่างเดียวแต่ไม่ได้เสียงอะไรเลยดูตรงนี้สิ
ไหนไหนไหน
ไม่มีอะไรไปต่อกัน
ไม่มีเลย อ่าไป เดี๋ยวตรงนี้เราจะเดินวนกลับตรงนี้
ทำไมมีคนทิ้งขยะเต็มเลย
ใช่กลางคืนมันจะมีแบบบรรยากาศหลายๆแบบนะ
ใช่สิ
เมื่อกี้เราเจออะไรบ้างคะเนี่ย
ปู
เจอปูลม นะอภินาวนกลับไปทางนี้ พอแล้วพอแล้วเราไม่เดินแบบนี้ ดูซิค่อยๆค่อยๆฉายที่พื้นไปเดี๋ยวเราจะเห็นปูลมอีกนะ เนี่ย ถ้าเราฉายที่พื้นไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆส่องไปเรื่อยๆ ส่องไปเรื่อยหุ้ยนั่นใครอะฉายแสงไฟอยู่ นู่นน่ะ ใคร
ก็มียาไง
อ๋อมียาโอเค
ใช่ไหม
แล้วเนี่ยเนี่ยเจออะไรมั้งเจอปูตัวเดียวเองเหรอ
ดูตัวเดียวไม่เจออะไรอีก
โอ้โหนี่นะทุกคนนะบรรยากาศกลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหม ซึ่งมันจะแบบอาจจะดูน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะแต่ว่า
ขยะเต็มเลย ใครสอนให้มาทิ้งบนทะเลเลย
คือถ้าเรามาเราก็ต้องมีพ่อแม่ผู้ปกครองมาด้วยนะเราไม่ควรเดินออกมาคนเดียวนะ
พ่อใครสอนให้มาทิ้งที่ทะเลเลย
เพราะว่าเดี๋ยวตกจมน้ำเหรอ
ใช่ มันอันตรายแต่ว่าคุณพ่อ
นั่นน่ะปูนู่นนู่น
เฮ้ยนี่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 
ส่งไปนู้น
นี่ส่องส่องส่องนี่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 
นั่นไงจริงด้วยอยู่นิ่งๆหยุดค่อยๆ
ค่อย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 หยุด ค่อยค่อยเดินค่อยค่อยค่อยอาจจะว่าส่องไปส่องไปส่องตามปูไป
ฉันเห็นมันอยู่
จะว่าส่องไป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  ส่องไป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  ส่องไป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 
ขอให้อยู่นิ่งๆได้ไหมเจ้า
นี่นี่
นี่
ปูนะ
นี่
นี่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  นี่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  ทุกคน เราเจอปูปูอะไรนะ
ส่องส่อง
ปูลม
ปูลม
ปูเราไม่ใช่ตัวเดิม
ขยับ
ไม่ใช่
ค่อยๆขยับ
แต่ว่ามันใหญ่
อ่ะพี่
ค่อย
กว่านี้
ขยับเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
ก้าวค่อยก้าวค่อยค่อยค่อยก้าวค่อยก้าวไปก้าวไปทีละก้าว ก้าวไปทีละก้าว
หนึ่งไปทีละเก้า
ก้าวไปทีละก้าว
หนึ่งไปทีละเก้าของผมนะครับ
โอ้ยดูดิ
ตัวใหญ่
มัน
เฮ้ย
เลย
ทำตาตั้งเลยพี่จาวา พี่ฮานา
ชิว
โอ้อย่าอย่าเอาเอาฉายมาฉายตามมันไว้ฉายมันไว้มันจะมันจะกลัวแสง มันมันคือคือเวลาฉายปั๊บมันจะหยุดเลยเห็นปะ เห็นปะมันจะหยุดเลยจะว่าฉายไว้ฉายไว้ฉายไว้ ฉายให้พ่อเข้าไปใกล้ๆแล้วพ่อจะจับมัน อ๋อไม่จับมันนะจะปล่อยให้มันเดิน นี่ทุกคนทุกคนดู โอ้
มียาจับปูด้วย มียาเราจับปูด้วย
โหทุกคนนะก็จะเห็นเลยนะ
โอ้มืดมากเลยอ่ะ
มืดแล้วมืดแล้วอ่ะปล่อย
นั่นนั่น
เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ก็อีกตัวหนึ่งเหรอ
มันเข้าไปในนั่นไงพอออกมาแล้ว
นี่ อีกตัวหนึ่งเหรอ
ไม่ตัวเดิม
ตัวเดิมตัวเดิมไหน เฮ้ย
เออ
อันตรายไหมเนี่ย
ไม่มันอาจจะ
อ๋อไม่อันตรายปูนี้มัน
มันอาจจะหนีบเราได้เหรอ
ไม่หนีบหรอกปูปูลมคือตัวมันเล็กมากมันหนีบมันแรงหนีบมันเบามากค่ะ
เบาเหมือนมีเหมือนหยิกเท่านี้เหรอ
ใช่
บอเท่านี้เหรอ
ว้าย
ไอ้สั่งแล้วเดี๋ยวมันหนีไปนะ
โอเคทุกคนเราปล่อยมันลงทะเลนะเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าเผื่อจะมีอีกดีไหม
แล้วลองดูแถวๆนั้นบ้าง
อ่าไปไปไป
ไม่ค่ะนั่นใครเดินนะ
ว่าแค่เดินคุณแม่ไหม
ใครเดิน เหมือนคุณยายแกนี่เลย
คุณยายคุณยายไหม
คุณยายแกนี่
คุณยายนะ ไปจะว่าเดินเลยเดินเ
เหมือนคุณยายแกนี่ลอง
แกนี่
ดิน
เดินไป
อาจ
จับมือกันไปเดี๋ยวเผื่อหลงกลางคืนด้วยมันกลางคืน
ดูไหม พ่อเราลองเดินไปใกล้ๆส่องดู
เขาบอกว่าถ้าเราไปที่ไฟ
ใช่
พ่อเราลองเดินไปใกล้ๆแล้วส่องดูไหมว่าเหมือนคุณคล้ายคุณยายแกนี่เลย
ขา ได้ ใช่คุณยายแกมี่คือใครเหรอ
แกนี่คือผี
ว้าย ไป
อะไร
เราลองดูแถวๆนั้น
เฮ้ยตัวอะไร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 เหมือนหมีเหมือนผีเหมือนผีผีตัวเล็กไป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 ดูไปดูตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
เดี๋ยวเราจะปูสองตัวแล้วนะ
พี่ยาเราเจอปูสองตัวแล้วไหนอ่ะ
ไม่มันไปแล้วเธอไม่มากับพวกเรา
ใช่
เอาไม่ค่ะคุณยายแกนี่อ่ะยายายเห็นไหมตัวอะไรดำๆอ่ะเหมือนคุณยายแกนี่เลย
เดี๋ยว
ไป
คือโอเคนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยซิว่าเราเจออะไรบ้างนะ
เจอปูสองูตัวปูปูลมไม่เจอปลาหมึกตัวอะไรสักอย่างเลย
ป ปูลม
แมวแมวแมวแต่เราเจอปูนะใช่ไหมแต่สังเก่ตไหมว่าบรรยากาศ
ใช
ใครมันเป็นเจ้าผี
มัน
มันน่ากลัวน่ากลัว
มันน่ามันน่ากลัวไหมเพราะว่าเรามองไม่เห็นใช่ไหมจริงๆคือสิ่งที่ที่เรากลัวคือสิ่งที่เรามอง
มันเหมือนในป่า
ตอนนั้นน่ะหนู
ไม่เห็น
เลย
จะถ่ายรูปแบบไดโนเสาร์ใช่ไหมหนูร้องกลัวพ่อ่
ใช ก็คือสิ่งที่เรากลัวคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหม เราคิดว่าเราน่ากลัวใช่ไหมแต่จริงๆคือเรามองไม่เห็นนั่นแหละมันก็คือน่ากลัว
พี่แน่น่ากลัว
เราก็ควรมากับพ่อแม่ใช่ไหม โอเคอ่ะไปกัน
ตกใจหมดเลยนึกว่าผี
ไปไปไปกินไปกินขนมดีกว่า ไม่เจออะไรเลย
ให้แหงนหน้าดูดาวหน่อยวันนี้ดาวเยอะมาก
หนูแม่ซื้อขนมมาฝาก Java กับ
คุณยายแกนี่เลยอะ
หนูซื้อ ขนมมาฝากจาวากับอาตีกับนะ
เอาไหนคุณยายแกนี่คุณยายแกนี่
โหเก่งมากเลย
เขาโหดนะหนูกลัว
คุณ คุณยายแกนี่
กลัวมายายตัวเองอ่ะกลัวทำไมอ่ะ
โอ้โห
มีใครเห็นคุณยายแกนี่บ้าง
ยายไง
ยายยายดับไฟฉายไม่ถูกอย่างนั้นจะไว้ชัดรอง
ก็ยายไม่ใช่คุณยายแจนนี่ นั่นใครที่หนัก
สอนยายหน่อยสอนยาย